สวัสดีครับมื้อนี้ ติ๊กเด้อจ่า พามาชมดอกสมุนไพรนะครับ มื้อนี้ติ๊กเด้อจ่าพามาชมดอก มะส่านดินครับพี่น้องครับ มะส่านดินนะครับ เป็นไม้พุ่มขนาดเล็กครับ ลักษณะต้นของมะส่านดินนะครับ ในช่วงปลายเมษากำลังออกดอกให้ชมครับพี่น้องครับ ดอกตูมของเขานะครับ ซ่านดินครับหรือว่ามะส่านดินนะครับ เป็นไม้พุ่มขนาดเล็ก มีดอกสีเหลืองนะครับ ลักษณะดอกของเขาครับมีสีเหลืองเส้นเดียวกันกับ ซ่านใหญ่นะครับ เขาเป็นไม้พุ่มขนาดเล็กที่มีดอกสีเหลืองลักษณะเหมือน ดอกมะส่านต้นนะครับ เป็นไม้พุ่มขนาดเล็กสินะครับ ลักษณะใบของเขาก็เหมือนกันนะครับ มีขน ใบแข็ง หยาบนะครับพี่น้องครับ ใบแข็งหนานะครับ มีขนเล็กหน่อยนะครับ ทั้งด้านหน้าด้านหลังครับ ดอกตุ่มของเขาเต็มต้นเลยครับ ลักษณะใบของเขาสวยงามนะครับ เป็นไม้พุ่มขนาดเล็กสูงได้ประมาณ หนึ่งศอกถึงสองศอกนะครับ มะส่านดินครับ ชอบเกิดในริมชายป่านะครับ ชอบขึ้นในป่าบุงป่าทามนะครับ มะส่านดินครับ หรือหมากส่านดินครับ เป็นสมุนไพรพื้นบ้าน ใส่แก่นข้าวหยานะครับ แก่นลำต้นเล็กๆของเขานี่ครับ มะส่านดินครับ ใส่แก่นลำต้นของเขาข้าวหยากับต้น รากหนามแทงนะครับ และแก่นข้าวหลามดงนะครับ แช่น้ำดื่มเป็นยาแก้ซางในเด็กนะครับ เขามาขึ้นในป่าบุงป่าทามนะครับ สรรพคุณ ทางยาของส่านดินครับ ลำต้นของเขาครับ ลำต้นเปลือกต้น เป็นยาสมุนไพรช่วยขับน้ำข้าวป่าหลังผู้หญิงอยู่เรือนไฟนะครับ ใส่ต้มน้ำดื่ม เปลือกต้นของมะส่านดินครับ ใส่ตำบดเป็นยารักษาแผลไฟไหม้น้ำร้อนลวกนะครับ